ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับไข่ดาวเจอร่อยรวยนะครับ วันนี้นั้นเราผลิตทั้งไข่ต้มนะครับ แล้วก็ไข่ดาวนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับสี่ถาดนะครับ เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะจัดส่งไปให้ลูกค้านะครับ อยู่ที่ ประเทศลาวนะครับ ลูกค้าโทรมาสั่งวันนี้นะครับให้เรานั้นจัดส่งให้ วันพฤหัสนะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้เราก็ต้องอารีบทำนะครับไข่ดาวเจอร่อยรวยนะครับ จัดส่งไปให้ลูกค้านะครับ อทอดร้อนๆนะครับทานกับ ผัดใบกะเพรานี้เข้ากันดีมากเลยนะครับ หรือจะทอดนะครับ แล้วก็โรยพริกไทยนะครับเหยาะซอสนิดนึงก็อร่อยครับ จะทำเป็นเมนูไข่ดาวลูกเขยเจก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นไข่ยำก็ได้นะครับทำได้หลายเมนูนะครับ กับไข่ดาวเจอร่อยรวยนะครับใครที่ยังไม่เคยทานนะครับ ก็ลองสั่งไปทานได้นะครับหนึ่งแพ็คมีทั้งหมดหกชิ้นนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ จัดส่งนะครับแบบ ในระบบขนส่งของนิ่มนะครับ แบบแช่เย็นนะครับ ถึงมือลูกค้านะครับ สินค้าก็ยังคงความเย็นอยู่นะครับ สามารถที่จะสั่งได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง แปด หก เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือ inbox มาที่ J High Tech นะครับ อาหารเจอร่อยรวยก็ได้นะครับ วันนี้ก็